รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่
มีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา
เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
ครับครับสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเว็บ LSM เก้าสิบเก้า Star โกงไม่มี happy แน่นอน มีทุกบริการครบจบในเว็บเดียวครับ วันนี้ผมพามาเล่นในค่ายเกม Micro Gaming นะครับผมอ่าเกมของผมที่เล่นวันนี้ชื่อว่า Candy Dream นะครับอื้อหือกราฟิกดูน่ารักมากเลยครับผม อารมณ์คล้ายๆเหมือน Candy Crush เนาะโอเคครับ ตอนนี้ผมปรับค่า bet ที่ สิบห้า บาทเลยครับผมไม่รอช้าไปกันก่อนเลยนะจ๊ะโอเคครับผมตอนนี้มาที่ทุน สามร้อย บาทนะครับ มาดูซิว่าวันนี้กำไรเราจะได้จากเกมนี้เท่าไหร่กันนะ อืมตอนนี้ยังนิ่งครับผม โอเคครับผมตอนนี้ทุนเราลงไปเล็กน้อยครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทนะ อ่า มารอลุ้นกันครับผมอู้มีอะไรเอ่ยแหม่ยังไม่มีอะไรครับ มาลองดูกันท่านผู้ชมว่าเราจะได้อะไรจากเกมนี้บ้างนะท่านผู้ชมนะ อือหือ ขอขยับขึ้นไปสักนิดนึงครับผมตอนนี้ปรับค่าเบ็ดที่ ยี่สิบ บาทครับ อ่า มีอะไรกระพริบกระพริบ โอ้โอเคครับ เอ๊ะอยากรู้จังเลยว่าเกมนี้จะให้เข้าหน้า free spin ยังไงนะท่านผู้ชมนะ โอเคครับตอนนี้ได้กลับคืนทุนมานิดนึงครับผมทำให้เราเล่นต่อได้นะฮะ ปั๊บโอ้โหนิ่งครับผม เงียบกริบเลยนะตอนนี้ อือหือขอขยับอีกสักหนึ่งครับผม ได้กลิ่นตุ่ๆครับว่า free spin ใกล้จะมานะ อือหือ เออ แหมแต่แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้อาจจะยังไม่ใช่กำไรสูงสุดของเรานะฮะ หลักการมาแล้วครับผม ใช่ไหมสามอัน Candy Candy Dream นะครับผม ตัว Y สามอันนะฮะ น่าจะเข้า free spin เลยหรือเปล่า จะต้องลองดูครับท่านผู้ชม อือหือ ปั๊บครับผม อ๋อไม่ได้นะครับ ได้แค่ Y ธรรมดานะครับสามอันนะ โอ้โห โอเคครับ ตอนนี้อยู่ที่สามร้อยนิ่งๆอยู่เลยครับท่านผู้ชมนะ อ่า แต่ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับผมเรามีโปรโมชั่นครับ ถ้าท่านผู้ชมชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันตอนนี้นะผมเรามีโบนัสให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ จากเงินที่เพื่อนของท่านผู้ชมเนี่ยฝากเข้าไปในบัญชีกับท่านผู้ชม โอ้โห ดีมากๆครับโปรโมชั่นนี้นะ และช่องทางการติดต่อง่ายมากๆครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ที่ แอท เก้าสิบเก้า วี หก ครับ ทางเราจะมีแอดมินให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับท่านผู้ชม ตัวลิงก์อยู่ด้านล่างของคลิปนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ลองมาปรับค่า bet ที่ ยี่สิบ โอ้โห ดีครับ ดีดีดี พอให้มีกำลังใจเล่นต่อไปได้นิดหน่อยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ได้กำไรมาอยู่ที่ราวๆสองร้อยบาทนะครับ อ่า ตอนนี้ได้มาห้าร้อยแล้ว ก็ดีครับผม ไม่ได้มากครับ แต่ก็ไม่เสียก็ดีใจแล้ว ขอให้ได้ลุ้นต่ออีกหน่อยนะครับท่านผู้ชม แหม ได้กำไรแค่นี้จะถอนเลยก็กระไรอยู่นะ เราต้องลองดูต่อกันไปอีกหน่อยครับ อื้อหือ ทุนก็ลงไปเรื่อยๆครับผม โอเค very good อย่างนี้โอเคครับผม อื้อหือ ขยับทีละนิดครับผม สังเกตนะครับ ยิ่งเล่นนี่ผมไม่ได้ปรับลงไปเรื่อยๆนะ ผมจะปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับผม อ่า เผื่อมันจะมีจังหวะที่เราได้เขาเรียกว่าโบนัสนะครับ อย่างนี้ก็ผม free spin มาแล้วท่านผู้ชม เอาละ เห็นไหมครับผม มาในช่วงที่เราปรับค่า bet สูงสุดพอดีครับ ประมาณที่ สามสิบ บาทต่อครั้งนะฮะ อ่า เวลาเราเข้าหน้า free spin เนี่ย เวลาที่เราได้ เวลาที่เราได้แบบคูณเยอะๆครับผม มันจะบวกเยอะตามไปด้วยนะท่านผู้ชมนะ แต่ยิ่งตอนนี้เราไม่ต้องเสียตังค่า bet อะไรแล้วครับผม อื้อหือ สิบครั้งครับ ขอเด็ดๆหน่อยนะ ป๊าบ อื้อหือ กริป ยังกริปอยู่ครับผม อื้อหือ นิ่งรอบสองครับ โอ้โห โอเคครับ ได้มานิดนึงนะท่านผู้ชม แหม อุตส่าห์ได้เข้า free spin ทั้งที อยากได้แบบโบนัสหนักๆเลยฮะ อ้าว โอ้โห ตัวนี้ครับ เป็นตัวขยายวิวนะครับผม ป๊าบ คูณก็ไปสิ อือหือ ร้อยกว่าบาทครับผม เป็นตัวเลขที่น่ารักมากครับผม โอเค ขออะไรอีกหน่อยนะ ตอนนี้เราได้กำไรประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทเองครับท่านผู้ชม อยากได้เยอะกว่านี้ครับ ป๊าบ อื้อหือ เกลือครับ อย่างนี้เกลือแล้ว เกลือแล้วแหละ อย่างเงี้ย เกลือแล้ว โอเคครับ ได้วิว แตกครับ โอ้โห ได้มาแค่อันเดียว เสียดายท่านผู้ชม โอ้โห แต่บวกเยอะอยู่ แต่บวกเยอะอยู่ ตอนนี้เราได้มาเป็นที่ สี่ร้อย บาทครับผม ครั้งสุดท้ายครับ อื้อหือ น้อยหน่อยครับผม แต่ก็ยังดีครับ อย่างน้อยเราก็ได้กำไรกลับขึ้นมาอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะท่านผู้ชม โอเคครับ เบ็ดเสร็จรวมวันนี้ก็ได้กำไรอยู่ประมาณ ห้าร้อย บาท ถือว่าไม่เลวนะท่านผู้ชมนะ โอเค ก็สำหรับเกมใหม่นี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับผม วันนี้มาลองรีวิวกันนะ ก็ท่านผู้ชมสนใจก็ลองลองมาเล่นกันได้นะผมในค่ายเกม Micro Gaming นะครับ ชื่อเกมว่า Candy Dream นะครับผม อ่า เผื่อเบื่อแนวสล็อตเกมอื่นๆแล้วนะครับผมอยากเปลี่ยนรูปแบบการเล่นนะครับ ก็ลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับ อี พี นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ